สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เท้าความตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ถ้าลองเรียบเรียงดู วันที่ สิบเอ็ด ได้มีการแจ้งเข้าไปในศูนย์ ในเพจ สื่อทางโซเชียล แต่ตัวนี้น่ะถูกลบไปหมดแล้ว ส่วนอื่นยังอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ใน ไอ จี Facebook จะมอบให้เจ้าหน้าที่เป็นแนวทางในการสืบหาฆาตกรตัวจริง ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ มีเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น นอกจากช่างไม้ คนเลี้ยงวัว อยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ในวันที่ สิบเอ็ด มีเด็กคนหนึ่งเป็นฝาแฝด สถานะเป็นพี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอด ขอย้ำว่าเด็กคนนี้รู้ว่าใครเป็นคนอุ้มน้องไป แต่ไม่เห็นว่าทำอะไร เขาจึงไม่สนใจและกลับไปเล่นโทรศัพท์ ต่อจากนั้นหันไปดูปรากฏว่าไม่เห็นแล้ว สงสัยจะไปนู่นหรือเปล่า ก่อนที่เด็กจะหายไป ไอ้หนุ่มเสื้อส้มบอกให้ดูน้อง เพราะอะไรน่ะ มานั่งสังเกตดู พอได้เด็กเห็นคนอุ้ม ไปครั้งแรกน่ะ เพิกเฉย ไปเพราะถือว่าคนนั้นรู้จัก เลยนั่งเล่นเกมต่อ ไอ้หนุ่มเสื้อส้มก็ขับรถออก มีคนเห็นตลอดตั้งแต่อยู่ที่ไร่จนกลับมาจนออกไปอีก มีคนเดียวที่เห็นคนอุ้มคือพี่ฝาแฝด ผู้ที่ร่วมกระทำในนี้น่ะไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก คนแน่นอน คดีแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ตัวจำเลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สักเรื่องเลย ไม่ว่าจะหาย เสียชีวิต นี่คือเป็นปัญหาที่ประชาชนคาใจ สาเหตุอะไรทำให้ถึงออกหมายจับจำเลย สังคมไทยงง งงกว่านั้นคือหมายจับออกวันนี้ ตำรวจต้องมาวันนี้ แต่ปรากฏว่าข่าวออกก่อน แต่มันดีอยู่อย่างหนึ่ง ตำรวจแฟร์มาก ให้โอกาสหนี บังเอิญหนีจริง แต่จำเลยหนีไปสตช.ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดู ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มารไม่สำนึก ช่วงนี้ตาชาญแกโดนหนัก ที่ทนายเข้าไปดูก็ยังเหมือนเดิม ยังเป็นมารตัวเดิม แต่ก่อนก็ด่าพระอาจารย์ ไม่ได้ถือใครเป็นพระเป็นเจ้า ฝ่ายนั้นหน้าดำหน้าขาว ไม่ค่อยเห็นพระ จนมาประกอบอาชีพใหม่ สึกพระ ผลกรรมก็ตามไปแล้ว ตำหนิบ่อยว่าพระออกโซเชียล ทำท่ามาเทศแทน มาล้อ เดี๋ยวนี้น่ะ แทนที่จะล้อ ก็แย่ว่า อย่ามายุ่งเลยนะกับชัยพล พญานาคชัยพลทำเพื่อตัวเอง อันนี้น่ะพระคงรู้อยู่แล้ว เหตุที่ทำ เท่าอายุของชัยพล ลักษณะส่งเสริมอะไรหรือเปล่า ไม่ได้หมายความเป็นคนคนเดียวกัน ดูที่ชื่อนะ เขาก็ว่า ไปของเขาน่ะ เพื่องัดให้พระแตกคอกับชัยพลอีกครั้ง มีช่องเดิมอีกแล้วที่เรียกว่าปู่ปรสิต มารตัวนั้นมันในลักษณะเอาคำพูดชัยพล กับพระมาเทียบกัน ว่าพระบอกว่าย้ายวันที่เก้าแต่ชัยพลบอกว่าเปลี่ยนวันที่แล้ว วิธีหากินของเขา มาดูมารน้อยเห็นสอนพ่ออีก พ่อเตือนออกคลิปแล้วว่า อย่าด่าพี่น้องคนนั้นคนนี้เลย เตือนแล้วเตือนอีก บอกแล้วว่าน่ะ มันไม่เชื่อไม่ฟังหรอก เขาบอกว่าชัยพลเห็นแก่ตัว ตัวเองเป็นพญานาค บอกว่าถ้าเราน่ะไปไหว้พญานาคเหมือนกับไหว้ชัยพล แผนที่จะทุบพญานาคไม่สำเร็จแล้ว ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ติดพญานาคไป ยังพูดอีกว่า ที่แถวนี้น่ะเป็นที่ของยักษ์ไม่ใช่ของนาค เหมือนอิจฉา ริษยา มานี่พูดไปถึงว่าหากินกับพญานาค มีคนคอยตอบโต้ มารน้อยเยอะนะ ดูสิ มารจะสำนึกไหม ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube นาชู Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมเคยพูดมาตั้งนานแล้วว่า องค์ปู่ปริจิตรอยู่ตรงนั้นมีประโยชน์กับชาวบ้าน ไม่มีใครเขาห้าม แต่ขอให้คุณศรัทธาจริงๆ แต่ถ้าคุณไม่ศรัทธา ดูถูกเหยียดหยามว่างูดิน งูเขียว สมมติคุณพูดแบบนี้น่ะ ที่ภูมโนรม หรือแลนด์มาร์คนครพนม คนที่เขาศรัทธาหรือเขาสร้าง เขาอยากให้คุณเข้าไปไหม เพราะคุณอะเข้าไปคุณก็ไม่ศรัทธาเขา สมมติเขามีอยู่ หนึ่งพัน คนที่ศรัทธา แต่คุณเป็นประมาณ ยี่สิบ คนที่ไม่ศรัทธา แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นเรื่องเป็นราวอีก มันเป็นการ ไปลบหลู่เขา ลบหลู่สิ่งที่ตั้งอยู่ คุณไปย่ำยี หัวจิตหัวใจเขา คนที่เขาศรัทธา เขาสร้าง วันนี้น่ะ เมื่อเขาย้ายแล้ว มีที่ใหม่ที่จะไปแล้ว มันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการความสงบ ผมเองก็อยากเห็นความสงบเหมือนกัน ที่ผมไม่เข้าน่ะ เพราะเดี๋ยวจะวุ่นวาย ก่อนที่ผม จะเข้าไปโยนหินถามทาง วุ่นวายเลย ออกมาต้านออกมาว่า เดี๋ยวหาว่าผมไม่เป็นกลาง เลยอยู่นิ่งๆก่อน ไม่อยากเข้าไปช่วงที่มีปัญหา ตอนนี้น่ะให้องค์ปู่ท่านย้ายออกไปให้เรียบร้อยก่อน ผมถึงจะเข้าไปในพื้นที่ แล้ว เมื่อนั้นน่ะเราต้องไปนั่งคุยกันในเมื่อสิ่งที่คุณไม่ต้องการเขาไม่อยู่แล้ว คุณควรที่จะกลับมายืนอยู่ในจุดที่ จุดของพวกคุณ ได้แล้วคือความสงบเขาจะไปอยู่ที่ไหนไปอย่างไร ไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอก จะตั้งจะไปอย่างไรไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาในเมื่อคุณไม่ต้องการ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกตาชาญได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตาขอถามหน่อยครอบครัวใครลุงพลเป็นใครครับ ลูกเขยตานะครับ คุณบอกว่ารักลุงพลรักป้าแตนป้าแตนเป็นใครครับ ตาขอถามหน่อยทุกวันนี้น่ะก็ออกมาด่ามาว่า บางครั้งตาก็ไม่พอใจตาก็อดทน ขอเบอร์ตามาได้เลยโทรมาด่าโทรมาคุยได้เลย ไม่พอใจอะไรหรือขี่รถมาเลย ไม่ไกล ตารู้ว่าใครอยู่บ้านไหนอำเภอไหนถ้าใครมีจิตใจที่ดี น่าจะปรองดองให้กับครอบครัวเขารักกัน ให้ลูกเขารักกันบางครั้งน่ะก็ใจเย็นแต่ฟังแล้วใจมันร้อน ตาไม่อยากจะเอ่ยชื่อใคร ด่าตาทั้งผู้หญิงผู้ชาย บอกว่าเอาลุงพล รักป้าแตนขึ้นหน้าปก ผมรักลุงพลป้าแตนนะ ผมเป็นคนช่วยลุงพลป้าแตนมาตลอด แล้วใครที่รักลุงพลป้าแตนที่แท้จริงใครกล้าเป็นพยานให้ลุงพลตาขอถามหน่อย น้องหายเวลาไหนใครกล้ามาเป็นพยานให้ไหม ไม่ใช่พ่อชาญหรือ แล้วจะให้ตารักลุงพลถึงขนาดไหนล่ะ จะให้กอดให้หอม ทุกคืนเลยหรือ บางครั้งน่ะตาก็โกรธเป็นนะ เราก็มีความอดทนอดกลั้นมานานเป็นประเด็นก็เป็นเลย คือเราน่ะก็ไม่อยากจะเป็นประเด็นอยู่แล้วแต่ประเด็นมาหาตาใครปกป้องตาโดนถล่มแล้วคุณจะเอายังไงกับตา ถ้าคุณไปหวังเยี่ยม มากกอกก็ต้องเจอกับตาชาญ แล้วเราจะมองหน้ากันได้ไหม คุณด่าครอบครัวตาก็เหมือนคุณด่าครอบครัวป้าแตน คุณลองคิดดู ด่าลูก ลามไปถึงพ่อแม่ แต่ละวัน หาแต่คอนเทนต์ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มาหน้าขาวเพจต่างๆได้นำเอาคำพูดของพระที่ให้สัมภาษณ์ เหมือนว่าจะปั่นให้เกิดความเสียหาย เกิดการเข้าใจผิดกับ เอฟ ซี ให้เกิดปัญหาขัดแย้งในฝั่งของเรา แล้วความรู้สึกของเจ้าปู่เหมือนว่า จะกลัวว่าหลายๆท่านจะไม่เข้าใจไปหลงเชื่อคำพูดคำจาของฝั่งนั้น จะเกิดการเข้าใจผิด เกิดการต่อว่าเจ้าปู่จึงมาอธิบาย คนหนึ่งบอกว่าพระก็ไม่ควรออกมาให้ลุงพลหนักใจอีก เจ้าปู่ จะพูดให้เป็นกลาง ให้พวกท่านได้รู้ถึงเหตุผลที่ทำให้ต้องพูดแบบนั้น แต่ถามว่าท่านควรออกมาไหม หรือไม่ควรออกมา ท่านไม่ออกมาไม่ได้ เพราะท่านน่ะถูกพ่วงถูกโยง ให้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ท่านจะหนีปัญหา หรือหลบปัญหาไม่ได้ เพราะยังไงสื่อหรือฝั่งนั้น มันต้องมาหาท่าน คุยกับท่าน ต้องให้ท่านอธิบายอยู่แล้ว แต่การอธิบายของท่านฟังดูแล้วบ้าหรือเปล่า ทำไมพระพูดแบบนั้น ควรอยู่นิ่งๆ ไปก่อน ไม่ต้องพูดเยอะ ฟังเจ้าปู่ก่อน ออกความคิดเห็น ทีหลัง ก็ยังไม่สาย ถ้าท่านจะหลบอยู่นิ่งๆ มันก็ไม่ปล่อย แต่การออกมาของท่าน ทำยังไงให้มันมีผลดีที่สุด มีผลร้ายน้อยที่สุด เช่น พระพูดแบบนั้น ที่ให้ข่าวที่ท่านออกมาสื่อช่องหนึ่ง ท่านทิ้งลุงพลไปแล้ว ไม่ใช่หรือ ไม่ใช่นะครับ ตอนที่ออกข่าวว่าจะถอยออกจากลุง นั่นคือการเล่นละครระหว่างยูทูบเบอร์ พระอาจารย์แล้วก็ลุงเพื่ออะไร ตอนนั้นพระอาจารย์ปรึกษามาว่า ท่านเนี่ยมีแผนที่จะล้วงความลับของฝั่งตรงข้าม โดยเฉพาะกิ้งกือ อยากจะรู้ว่าที่อ้างว่ามีหลักฐานจริงๆแล้ว มีจริงหรือเปล่า ดังนั้นจึงเกิดการวางแผน เล่นละครทำเป็นว่าแตกแยกกับลุง ทิ้งลุง เพื่อให้ฝั่งนั้นติดต่อกลับมา